สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม win like aot แล้วผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ Garena Free Fire หรือ Free Fire วะเนี่ย เออ แล้วแต่คนถนัดเลยแล้วกัน ก็นี่ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นั่นแหละ เออ นั่นแหละก็ ไม่เล่น Free Fire อันนี้ครั้งแรกนะ หมายถึงว่า อันนี้ผมนะครับมาเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งนั่นแหละ ก็ ไอ ดี หลักมันอยู่เครื่องโน่นแล้วส่วนอันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี สำรองที่เอามาอัดคลิปเฉยๆก็กูใส่ใช้ผิดบัญชีนะครับ จะสมัครอีกบัญชีหนึ่งแต่มันไอ้นั่น เดี๋ยวนะ ทำไมกูไม่ใช้ไออีเมลที่เพื่อนกูบอกมาใส่อันนี้วะ โอ้โห อย่างดี มีแต่รถรถนักแข่งเออ นั่นแหละ มันก็น่าจะดีแหละมั้ง อ่า อันนี้คือ ไอ ดี ใหม่ผมนะ ไม่ใช่ ไอ ดี นั่นนะ ไม่ใช่ ไอ ดี ที่อันนี้นะครับ ผมเล่นประจำ อันนี้ผมคือสมัครอีกอันนึงนะครับ ไปกดผิด สมัครอีกบัญชีนึงนะ แต่ก็อยากให้ดูอะไรบางอย่าง แล้วกูไปกดอะไรตรงนั้นวะนะ ฟักเลย ก็มันนานมากกว่าจะโหลดหน้าเกม แล้วก็พบกับเสียงเกมอันแสนเบานะครับ ใช่ นี่ผมไม่ได้โปรหรืออะไรเลยนะ เล่นใหม่ ใช่ นี่แหละ ผมอยากให้ดูนี่แค่เฉยๆแหละ แล้วไม่รู้นะว่าถ้าเกิดผมกลับมาใน ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้มันจะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวลองไปเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งดิ ไอ ดี หลัก ที่ก่อนที่จะมาใช้อันนี้ <laughs> ลาก่อน <laughs> คือถ้าเกิดมันหายก็จบนะครับ คือมันหายก็คือหายไปเลยนะครับ ไม่ไม่สามารถกู้คืนได้แล้วนะครับ แต่ขอให้มันอย่าหายเลยแล้วกัน อื่นๆ What the ก็ถูก ไอ ดี แล้ว แล้วแสดงว่าที่ ไอ ดี ที่กูนั้นใช้ก่อนที่จะเล่นอันนี้ก็คือหาย เวรกรรม ไม่เป็นไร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  อืมใช่ มันก็คือกิจกรรมที่กูใช้สองร้อยกว่า แต่มันก็ยังไม่ได้นะเพราะว่ามัน ยังไม่ถึงอะนะ ใช่มันเถอะ จะเอ้ยอะไรวะ พุทธจำพุทธหรือเปล่าวะ ใช่ เบื่อ คุณหรือเพื่อน กูเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อน มามาอดัมให้มันรู้ไปเลยว่า คนจริง เขาไม่นั่นกันหรอก โค้ชเขาไม่ลงเล่นกันหรอก เออผมลืมบอกไป นี่ไม่ใช่คนจริงๆนะคนมันก็คือบอทนี่แหละ นะบอทที่เขา ใส่แบบให้มันดูสมจริงขึ้นนะครับ เออใช่ แต่ยังไงมันก็คือบอทนั่นแหละแต่มันอาจจะโหดกว่าคนปกติก็ได้ เพราะตอนที่กูเล่นเริ่มแรกอ่ะกูอัดคลิปไปแล้วแล้วคลิปมันหายเว้ย กูโดนบอทยิงไม่ไม่รู้ปืน เอส เค เอส หรือเปล่านะยิงกูเลือดหายไปครึ่งหลอด จากสองร้อยเหลือประมาณร้อยสิบเก้าอ่ะ หรือว่าไม่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่มันแบบรู้สึกว่ามันจะหายไปประมาณ เอ่อ เท่าไหร่นี่แหละ เอส เค เอส มัน damage เท่าไหร่นี่แหละไม่รู้แหละแต่รู้สึกว่ามันจะเจ็บหนักกว่า รอสักกูเกือบตายเลย ได้รับความเสียหาย จาก เอ๊ะ อย่าบอกนะแว่ อือหือไม่ใช่บอทและต่อยต่อยใช้หมัดขนาดนี้ไม่ใช่บอทและอือหือ ไม่มีคนจริงด้วยสัตว์เอ้ย โอ้โหมา เพื่อนจ๋าช่วยด้วย ลืมไปว่ากูไม่มีเพื่อน ชีวิตมันน่าเศร้า ไม่ ถึงแม้ต่อให้ชีวิตจะน่าเศร้ายังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป เอ๊ะ เป็นไง คำลุกเอ้ยคำให้กำลังใจสุดแสนที่จะแอปเปิกนะครับ อย่ามาตรงนี้ อือหือ ตรงจากที่สูงไม่เป็นอะไร อืม เจ๋ง ใช่สิ ถ้าเกิดกูตายแล้วก็กูคงจะนั่นเลยนะ ลบเกมนี้ทิ้งเลย แล้วทำไมของมันไม่ drop เลยหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย นี่ไง เคียวเนี่ยนะ เอาไปเกี่ยวหญ้าแล้ว เคียวเกี่ยวข้าวไม่เคียวที่ไหนว่าเกี่ยวหญ้า what the ว้าว ของดีสักพักคนวิ่งมา โอ้โห โอ้โห ถ้าเดินกูแบบ โคตรแหลกเลยนะครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เอ็ม พี อะ เอ็ม พี สี่สิบ อืม ไม่มี skin โอ้โห ไม่น่าพูดถึงเลยแม่งเมื่อกี้คิวขึ้น เอ็ม พี สี่สิบ ด้วย ว้าว ไอโว เก็บไปให้ศัตรูนะครับ เพราะรู้เลยว่ามันจะมีคนจริงแฝงอยู่ใน หมู่พวกเราสองคนนะ ก็คือกูแล้วก็ใครคนนึงก็ไม่รู้นะ อืม ทอมสัน แปลก อ้าว ว้าว what the hell โหล ย่อหน่อยนะครับ อย่ายิงนะครับ อย่ายิง <gasps> กูเจ็บแล้ว เจ็บแล้วไม่จำมารู้จักไหม ตายเลย ผมไม่ได้โปร ผมแค่ใช้เวลาเล็งหัวเขาโคตรนานเลยนะครับ สวงคอง เอาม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 า ตุ้ย เวกเตอร์ อืม ในศพนี้มี เอ เอ็น เอามาแล้วกันทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเกมผมเบาหน่อยนะ เออ ผมอาจจะได้ยินแค่คนเดียวละมั้ง แต่พวกคุณอาจจะได้ยินแบบจนหูแตกเลยก็ได้ เพราะว่าเสียงเกมผมมันมันเบามาก บทเรียนที่หนึ่งก็คือ ห้ามนั่งอยู่ เอ้ย ห้ามอยู่เฉยๆระหว่างพันยา ไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นกล่อง ที่เอาไว้ให้ศัตรูนั้นฟาร์มของเล่นๆ แล้วก็ตายต่อจากเรา ทำไมตะกะมึงมันสุดเพี้ยนจังเลยวะ ศัตรูใครเขาจะไปโง่แบบยืนอยู่เฉยๆแล้วให้คนยิงวะ เออ กูมันเพี้ยนจริงๆแล้ววะ ว้าว ว้าว กระสุนลูกซอง มันน่าดีใจตรงไหนวะกระสุนลูกซอง นะคนเอ้ย เออ โอ้ จี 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 อุ้ย อันนี้เสื้อแดงแดงปะวะ เอ้า เฮ้ยทำไมรู้สึกว่า เอ เอ็น เสียงมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะ มานี่ มานี่ ไปไหน เดี๋ยวเราฟังเสียง เอ เอ็น ใหม่ดิ โอ้โหว่าทำไมเสียงเกมมันถึงมันเบา ไม่ได้เปลี่ยนไปครับเหมือนเดิม ไอ้เลือดเอออุ้ยเสื้อแดงแดงโอ้โหตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ย ตึงนะตึงนะไอ้นี่มันเล่นเป็นนะไอ้นี่มันเล่นเป็นนะ อ้าว ไอ้นี่มันเล่นเป็นนะพาราฟาวนะพาราฟาวนะ พาราฟาวนะโหนี่มันเล่นเป็นนะทุกคนนี่มันอือแรงแดงโคตรตึง โคตรตึงแต่ดึงลงนรกเป็นไงโคตรตึงแต่ดึงลงนรก พูดเชี่ยเลยเนี่ย โคตรตึงแต่ดึงลงนรกเฉยโอ้ โคตรตึงแต่ดึงลงโคตรแต่ดึงลงเป็นกล่องซะงั้น เพลินเยอะนี่ มันทำไมกูพันยาเร็วจังเลยวะเกมกูมันแหลกใช่ไหม ไม่ได้โปรนะทุกคนไม่ได้พันยาเร็วเลย เกมกูมันแค่กระตุกแล้วมันก็จะเหมือนกับพันยาเร็วแต่จริงๆแล้วแม่งพันยาโคตรช้าเลย เลือดของคุณเต็มแล้วแต่ฉันจะทำให้เลือดมันไม่เต็มให้ดูนะ เฮ้ยฟันรถดิเฮ้ย คอยดูนะเลือดฉันมันจะไม่เต็มมันจะเจ็บตัว อ้า เดี๋ยวคอยดูนะ เห็นไหมมันจะพันไม่ นี่สาบานว่าเนี่ยว่ามันไม่เร็วจริงอะ มันเร็วจังเลยวะอืมช่างมันเถอะ เออเอากูทิ้งกระสุนผิดอีกอ่ะอ่ะเจอคนด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่มันใส่เสื้อนั่นเลยนี่หว่าโอ้โหอย่างตึงเลยทุกคน เอ้า อะไรวะเนี่ย เอาแล้วกูจะเล็งมึงยังไงเนี่ยฮะเฮ้ยไอ้เวนเอ้ย ไอ้ ไอ้ อ๋อ Shut up ตาย กูจะยิงโดน เล็งอย่างนาน อืม อื้อหือมันใช้ปืนอักต้องสองกระบอก ธง อือหือ ไม่มีดวงตาด้วยโอ้โหชัดเจนว่านี่คือคนจริง ชึบอืม โอ้ยยังไม่โดนมาตบ ทำไมทำให้เขาดูไงว่าเออไม่ใช่บอทเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โปไม่ใช่โป พอเหอะพอเหอะ What เอา เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดกูคืนมา เอาตรงนู้นก่อนดีกว่าเฮ้ยอันนู้นมันไปแล้วนู่น ช่างมันเถอะ เอาตัวไหนดีวะ มีให้กินเยอะแยะเลยอร่อยแน่ๆงานนี้ อุ้ยนอนนอน ไม่กูยิงซะ อยู่ไหน หาย ฟังเสียงเท้าอยู่นะ รู้นะว่าอยู่แถวเนี้ย อาจจะอยู่ในบ้านก็ได้นะทุกคน บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไป ทำไมไม่เห็นมีใครเลยวะ กูฟาดบอนี่ไม่นะเมื่อกี้ก็เห็นคนนะทุกคนแล้วมันหายไปไหน